สวัสดีครับ วันนี้ก็นะอยู่ที่บ้านว่างๆนะช่วงโควิดนะครับ ผมก็เลยสั่งโช๊คอัพนะของรถ Hilux Vigo ตอนเดียวนะครับ มา คู่หนึ่งนะเป็นคู่หลังนะครับนี่นะยี่ห้อก็คือ Miyamoto นะ Miyamoto นะ ก็เห็นโฆษณาเยอะนะครับ แล้วก็มีรีวิวเยอะ แล้วก็ ดูแล้ว สวยงามดีนะ ผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยน นะครับสำหรับคู่หลังนะ นี่นะครับ ตอนนี้นะฮะเป็นโช้คน้ำมันนะครับ น้ำมันล้วน แกนจะเป็น ยี่สิบ มิลนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แกน ยี่สิบ มิลนะ แกนจะเห็นได้ชัดว่าใหญ่นะ แล้วก็มีตัวยางกันฝุ่นมาให้ด้วยนะ นี่นะครับ แกะกล่องมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ นี่นะเราก็จะมี cable tie นะ ให้รัดสองเส้นให้รัดด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้นะ กับด้านล่างนะครับ รัดตัวยางกันฝุ่นนะครับ แล้วก็จะมี ยางหูโช้คใส่มาให้เรียบร้อยทั้งบนและล่างนะ นี่นะครับ ประทับตรานะ Made in Thailand นะครับ ของผมเป็นรถเสริมแหนบนะ ก็เลยต้องแจ้งสเปคเขาไว้ว่าเราเสริมแหนบเพิ่มมานะ ตัวโช้ครู้สึกว่ามันจะยาวกว่าของเดิมติดรถที่เป็นรถสเปคเดิมๆประมาณสองนิ้วนะครับ เนี่ย ก็ สำหรับอุปกรณ์ในการเปลี่ยนโช้คนะ ไม่ได้มีอะไรเยอะ นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดหรือสิบเก้านะ ดูจากสายตานะ ผมรู้สึกว่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะ ก็เตรียมมาทั้งสิบเจ็ดแล้วก็สิบเก้านะ ตัวต่อนะ เพื่อเพิ่มพละกำลังในการขันนะครับ จริงๆควรมีจาระบีด้วยนะ ควรมีจาระบี ใส่ไปในตัว บูชยางหูโช้คนะ เพื่อที่มันจะได้ ใส่เข้าไปง่ายๆนะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้สบู่ว่าแชมพูแทนก็ได้นะ พอดีบังเอิญจาระบีที่บ้านผมหมดนะ เดี๋ยวก็ใช้จัดการ เอาสบู่หรือแชมพูนะมาใส่นิดหนึ่งให้มันลื่นๆจะได้ใส่เข้าออกง่ายๆนะครับ นี่นะ น้ำหนักพอสมควรนะ น้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็ โดยรวมเนี่ยผมชอบสีนะครับ ดูสวยดีนะครับ ประเด็นที่ซื้อเลยคือมันสวยดีนะ แต่แล้วโช้คน้ำมันเนี่ยมันจะกดลงนะ แต่มันจะไม่ มันจะไม่เด้งขึ้นนะ ไม่เหมือนโช้คแก๊สนะครับ นี่นะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า รถที่ เสริมแหนบเนี่ยใช้โช้คยาวสุดยืดสุดกี่กี่นิ้วนะ ผมวัดให้ดูนะ ก็วัดจากหูโช้คนะฮะ วัดจากกึ่งกลางหูโชคนะ จากกึ่งกลางหูโชคบนถึงกึ่งกลางหูโชคล่างนะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วนะ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ ยี่สิบสาม นิ้วนะโดยประมาณนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้วีโก้ตัวเตี้ยเสริมแหนบนะก็ ซื้อบอกเขาว่าเป็นรถเสริมแหนบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มกันนะเดี๋ยวผมขอรัด cable tie ก่อนนะ นี่นะก็ง่ายๆเลยครับ รัดให้มันอยู่นะ นี่นะง่ายๆเลยนะก็จะไม่หลุดแล้วนะ แน่นๆนะ ตัวบนเนี่ยมันจะมีร่องอยู่แล้วนะบังคับอยู่แล้วก็ อาจจะหลุดยากอยู่แล้วนะตัวบนนะครับ จริงๆนะควรติดตั้งก่อนแล้วค่อยรัดทีหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนติดตั้งเราต้อง ต้องหมุนเนี่ยนะ มันจะไม่หมุนตามแต่ไม่เป็นไรครับเราหมุนตัวบนเราได้นะ นี่นะได้นะ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูใต้ท้องรถกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณใต้ท้องรถนะครับ สังเกตนะว่า ตัวโช้คเก่าของรถผมเนี่ยมีการขูดมีสนิมขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เราจะมาเริ่มถอดของเก่านะโดยการใช้บล็อกเบอร์ สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดนี่นะ นี่นะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็ แข็งมากนะ แข็งมากนะต้องออกแรงนิดนึงนะ พอกรึบแรกได้มันก็จะหลุดง่ายๆเลยนะ นะครับ ก็จะเป็นน็อตแบบนี้นะ ก็จริงๆอาจจะต้องใช้ค้อนนะครับใช้ค้อน ในการเคาะนิดนึงนะ เดี๋ยวขอดูตัวบนหน่อยนะครับเพราะว่า บริเวณด้านบนเนี่ย ค่อนข้างยากนะผมไม่แน่ใจว่า จะทำให้กล้องมันเห็นได้หรือเปล่านะลองดูนะ นี่ครับน็อตตัวบนอยู่ตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะเพราะว่า รถผมยังมียางอะไหล่มีล้ออะไหล่อยู่นะมันก็เลยจะ พื้นที่คับแคบนิดนึงนะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับให้ถอดล้ออะไหล่ออกก่อนนะครับจะง่ายกว่านะ โอเคนะ เมื่อตั้งหลักได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาต จับไฟให้มันดีๆหน่อยนะ เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับว่า มันลำบากนะถ้าไม่ ไม่เหลือบาปกว่าแรงก็ไปอู่นะครับง่ายกว่าเยอะเลยฮะ นี่นะ ต้องออกแรงประมาณนึงนะ จริงๆตอนแรกผมจะพาไปให้อู่เปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนยางหูแหนบด้วยนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ซื้อยางหูแหนบมาแล้วนะแต่บังเอิญ วันนี้เนี่ยฝนตกหนักนะ <laughs> ก็เลย ไม่ค่อยอยากจะไปไหนสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ขออนุญาตหลบเอากล้องออกนะเพราะว่าเผื่อมันจะกระเด็นมาโดนนะครับ นี่นะ โอ้โหไม่ขยับเลยนะ แน่นมากนะ แน่นมากๆนะ ก็ขออนุญาตใช้เวลาสักครู่นึงนะตรงนี้เดี๋ยวจะเอาค้อนมาทุบให้มันหลุดออกมานะครับไม่งั้นมันจะยืดเยื้อนะครับ ตอนนี้ก็ถอดของเก่านะคือตัวตัวซ้ายนะสีสีขาวนะแล้วก็ ของใหม่นะครับนี่นะ Miyamoto นะ ก็ความสูงเท่าเดิมนะความยาวเท่าเดิมนะครับ เรามาดูกันอีกทีนะ จากกึ่งกลางนะครับรูโชคนะมาถึงกึ่งกลางรูโชคจะรูหนึ่งนะยี่สิบสามนิ้วนะฮะ ก็เท่ากันนะครับ จริงๆตัวเก่ามันก็คือแกนยี่สิบมิลเหมือนกันนะเนี่ยยี่ห้อ ซันโชนะซันโช used for heavy load นะ หนึ่งถึงสามตันนะครับนี่นะ ก็ใช้มานะฮะตั้งแต่ปีเดี๋ยวดูนะ สองห้าห้าแปดนะ สองห้าแปดนะ ตอนนี้หกสี่นะใช้มาหกปีนะครับ นี่นะครับของเดิมยุบสุดประมาณนี้นะครับ นี่นะ เป็นโชคน้ำมันเหมือนกันนะเป็นโชคน้ำมันเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ประกอบกันนะครับประกอบกันนะครับแนะนำให้ทำทีละข้างนะจะทำแนะนำให้ทำทีละข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูใต้ท้องรถกันต่อนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใต้ท้องรถนะครับก็ของผมนะที่บ้านพอดีจาระบีหมดนะผมก็เลยมีจาระบีที่เป็นจาระบีสเปรย์นะจาระบีเหลวนะ ผมก็มาใช้แทนกันนะครับก็คือฉีดตรงที่บริเวณแกนยึดโชคนะ นี่นะ ให้มันลื่นๆนิดนึงนะ แต่ถ้ามีจาระบีที่เป็นกระป๋องนะก็ ป้ายไว้ที่ยางหูโชคได้เลยนะ นะครับก็ ฉีดทั้งบนแล้วก็ล่างนะ เพื่อที่จะมันจะได้ใส่ได้สะดวกนะง่ายๆนะ ตัวนี้ก็จะดีกว่าใช้แชมพูหรือว่า สบู่นะครับนะครับจะดีกว่านะ แนะนำให้ใส่ใส่ หูโชคด้านบนก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมนะ เดี๋ยวเรา เงยกล้องขึ้นไปนะไปชมกันนะ ต้องหามุมนิดนึงนะเพราะว่า เป็นรถตัวเตี้ยนะครับด้านล่างมันจะค่อนข้างลำบากนะ นี่นะครับก็ ใส่เข้าไปนะ มันจะแน่นนิดนึงนะ ก็เอาให้มันพอเข้ารูก่อนนะเดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับก็มาถึงขั้นตอนการ ขันน็อตเข้าไปนะ ก็วิธีที่ผมนำเข้าไปได้นะครับ เนื่องจากตอนถอดมันต้องใช้ค้อนตอกนะครับมันจึง ตอนใส่มันก็ต้องยากไปด้วยนะผมเลยจัดการนะครับ ใช้ กระดาษทรายมาขัดตัว แกนน็อตหูโชคก่อนนะ เพราะว่าน็อตตัวบนไม่มีปัญหาอะไรนะแต่น็อตตัวล่างนะมันมีสนิมกินนะครับ ก็เลยต้องขัดเอาสนิมออกก่อนนะ เพื่อที่จะขันดันเข้าไปได้นะครับ นี่แหละน็อตตัวล่างนะตอนนี้นะครับ ที่มีสนิมกินนะครับ นะครับแล้วก็ขันให้แน่นนะก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับข้างขวานี่เป็นข้างที่ค่อนข้างยากนะเพราะว่า พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดมากนะครับขอทำ เดี๋ยวผมขอย้ำน็อตให้แน่นก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นงานยากเลยนะ เพราะว่านะเราไม่มีพื้นที่ในการใช้ค้อน ทุบนะครับผมก็กำลัง วิเคราะห์อยู่ว่าจะทำยังไงนะอาจจะต้อง ถอดล้อหลังฝั่งขวาออกนะเพราะว่าต้องการพื้นที่นะครับไม่อย่างนั้นนะเราจะไม่มีพื้นที่ในการถอดโชคนะครับแล้วก็โชคมันก็ ค่อนข้างแน่นนะครับผมถอดน็อตบนล่างออกมาแล้วนะแต่ พยายามขยับไม่ขยับเลยนะ นะครับแน่นมากนะที่บริเวณหูโชคนะ ก็เดี๋ยวผมขอใช้ ผมเอาจาระบีฉีดไปแต่รอสักครู่นะให้มันซึมเข้าไปข้างในนิดหนึ่งนะเผื่อที่จะ ลื่นขึ้นมาบ้างนะก็ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ก็ผมฉีดจาระบีทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะขยับได้นิดนึงนะผมจะใช้ตัวค้อนนะครับนี่นะ งัดเหมือนเรางัดตะปูนะ นี่นะขยับนี่นะออกมาแล้วนะ ง่ายๆนะง่ายๆนะ ก็หลังจากฉีดจาระบีนะชีวิตก็ ง่ายขึ้นมาเยอะนะทีนี้เหลือตัวบนนะครับ ก็สำหรับตัวบนนะพอฉีดจาระบีสักครู่หนึ่งก็สามารถ ถอดออกได้โดยง่ายนะแต่มันมี ลูกยางติดของเดิมติดอยู่นะก็สามารถถอดออกมาด้วยมือได้นะครับง่ายๆนะตัวบนที่มันง่ายเพราะว่ามันไม่มีสนิมอยู่นะครับ แต่ตัวล่างนะสนิมเต็มเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ดูตัวล่างกันนะที่ผมบอกสนิมเต็มเลยนะ นี่นะ เป็นสนิมเป็นรอยขยะตะกัน สารพัดนะนี่นะแน่นเลยนะ ก็เดี๋ยวนะใช้กระดาษทรายนะครับ ในการขัดนะ กระดาษทรายที่ผมใช้เป็นกระดาษทรายขัดไม้นะครับ ก็เอามาขัด เพื่อที่จะเนื้อเหล็กมันจะได้ไม่สึกนะครับ เพราะว่าถ้าเนื้อเหล็กมันสึกเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ หูโชคนะมันหลวมนะครับก็ใช้กระดาษทรายนี้ขัดแล้วก็เดี๋ยวฉีดจาระบีแล้วก็อัดเข้าไปนะครับผม โอเคขออนุญาตทำงานนะครับ ก็สำหรับการขัดของผมนะผมก็จะขัดแค่พอประมาณนะครับ ให้ตัวให้พวกคราบสนิมนะครับให้ ขยะหรือว่าดินโคลนที่มันติดอย่างแน่นนะครับ ให้มันหลุดออกนะให้มันอยู่ที่มีเนื้อเหล็กนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะฉีดจาระบีเข้าไปนะแล้วก็ จะนำ โชคใหม่นะ จะนำโชคใหม่มาประกอบเข้านะก็ ขัดเพื่อทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เบื้องต้นผมก็จะใส่เป็นตัวด้านบนก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่นะก็จัด รูปทรง ของโชคให้เรียบร้อย มันจะยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พอมันเข้าไปแล้วก็ ใช้มือดันพอประมาณนะพอประมาณ นะครับ เอาพอประมาณก่อนนะตอนนี้เราก็มาใส่ตัวล่างนะ ตัวล่างเนี่ยจะใส่ค่อนข้างยากนะครับ ขออนุญาตจับกล้องนิดนึงนะ นี่ครับสำหรับตัวล่างเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นแล้วก็ใส่ ลำบากนะต้องออกแรง ออกแรงเยอะนะ ถ้าออกแรงแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่แน่นนะ ก็สามารถถอดออกมาขัดใหม่ก็ได้นะ ขัดแล้วอัดจระบีใหม่นะครับ นี่แหละก็เอาจระบีฉีดเข้าไปในที่เป็นลูกยางนะ เพิ่มความสะดวกนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มเข้านะ นี่เนี่ย เริ่มเข้ามาตอน มองเห็นว่ามีรูน็อตโผล่มานะครับแล้วก็ ใช้น็อต ขัดเข้าไปนะ นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ไป อัดรูบอลรูบนให้แน่นนะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสองฝั่งนะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะ ก็คือการ เคเบิลไทนะ ขั้นตอนนี้น่าจะยากที่สุดนะ นะครับก็ กะ ระยะให้มันพอดีนะ ของตัวยางกันฝุ่นนะแล้วก็ รัดเข้าไปนะ โอเคนะแล้วก็ดึงให้แน่นนะ แล้วก็ตัดนะครับตัว cable tie ที่มันยาวนะ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนโช๊ค อัพด้วยตัวเองนะครับสำหรับรถ Toyota Hilux Vigo ตัวเตี้ยนะครับสำหรับ รถที่เสริมแหนบมานะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะถ่ายรีวิวการใช้งานหลังจากนี้ดูนะ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็เดี๋ยว ลองใช้งานสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีหนึ่งนะครับ